ทุกโน้ตที่ดีดออกมานี้คมชัด
ใช่ใช่
หนึบมือโคตร
แรงทั้งแรงทั้งเสียงและแรงทั้งราคาครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆ คือบอกเลยว่า เยี่ยม
Music Arms.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกันแล้วกับการรีวิวสินค้าของ เจ Musicarms นะจ๊ะ
ผมกัน Clover Motionless ครับ
โอ้โห ถืออะไรเนี่ย หน้าตา โอ้โห
<laughs>
วันนี้เรามาพร้อมกับ Ibanez ATZ หนึ่งร้อย นะจ๊ะ เป็น signature ของ Andy Timmons
ฮะ
เออ และและ Andy Timmons เนี่ยเขาเป็นใครอะไรยังไง
เขาก็เป็นมือกีตาร์ฮีโร่ชื่อดัง
เออ ดัง ใช่ครับผม
ดังมากแล้วเพลงเขานี่มีแต่เพลงที่แบบว่า คือ คนที่อยากจะหัดเล่นกีตาร์ฮีโร่ต้องต้องผ่านเพลงเขามาหมด
ใช่คือ
ทุกคน
คือแบบว่าคนที่เล่นกีตาร์จะต้องรู้จัก Andy Timmons
ใช่
ครับผม เขาจะมีความ เขาเพราะอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงเออ
<laughs> เล่นเพราะมาก
เออเขาก็เล่นเก่ง
ใช่ครับ
Andy Timmons เนี่ยเขาก็เป็นมือกีตาร์ระดับโลกคนหนึ่งนั่นแหละ
<laughs> ใช
ครับผมซึ่งก็มีผลงานมากมายเลยเพลงเพราะๆทั้งนั้นครับอย่างที่เพลงเปิดที่เราเล่นไปก็คือเป็นเพลง
่
Electric Gypsy
ใช่
เอออุ้ยเขาเล่นเกี่ยวกับพวกคอร์ดผสมเมโลดี้
ใช่ครับ
เยี่ยมกลมกล่อมมากๆ
มี สำเนียงการเล่นบลูส์ของเขาแบบ
เยี่ยม
แซ่บ
ครับผมและตัวนี้ก็แซ่บเช่นกันนะจ๊ะแซ่บ
ใช่กีตาร์ของเขาก็แซ่บ
ใช่แซ่บยังไงไปดูสเปค
ฮะ
แหมสเปคมาก็ดีแล้วอย่างแรกที่ผมสะดุดตาที่สุดเลยนะ
<laughs> ทำไมครับอะไรครับ
นี่เลย bridge
บิดเป็น
อ่าเป็น Wilkinson by Gotoh อืม
บายโกโตะใช่ครับ
ซึ่งเขาก็มีการ จับมือกัน
จับมือกัน
เพื่ออะไรวะ
<laughs>
เออก็คือ Wilkinson จับมือกับ Gotoh
เออ
นะจ๊ะแล้วก็ fret เป็นสแตนเลส
อ่า
อ่าแล้วก็คอเป็นอะไรครับ
คอเป็น roasted maple
มาเมเปิลใช่
ใช่ครับ
แล้วก็
body
body
body เป็น alder
alder
ใช่ครับ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆ แจ่มๆเลยก็คือปิกอัพปิกอัพเป็น
ฮะ
DiMarzio Cruiser
อ่า
เออเยี่ยม เยี่ยม
แรง
แรงแรงแน่แรงทั้งแรงทั้งเสียงและแรงทั้งราคาครับอันนี้ต้องบอกตรงๆครับ
<laughs> แรงทุกอย่างบอกเลย
แรงทุกอย่างครับแรงทุกอย่างเพราะว่าเออ คือบอกเลยว่า เยี่ยม ตั้งแต่ลองมานะนะบอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆครับคือสมราคาถ้าคุณได้ไปคือ
<laughs> เยี่ยมจริง
จบ
ๆจบ
จบยังไงไปดูเสียงคลีน โอ้โหเป็นไงเสียงคลีนเล่นดูสิจบไหมอะไรยังไง
<laughs> ผมว่ามันตอบสนองได้ได้ทุกแบบจริงๆ คือไม่ว่าจะเล่น เล่นมาแบบเสียงคลีนหวานๆหรือว่าจะเป็น
อ่า
เสียงคลีนที่แบบว่าโซโล่แล้วแล้วใช้ ใช้น้ำหนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ตอบ
อ่ามีแตกปลายนิดๆอ่า
ใช่ใช่มันมันตอบสนองได้ดีหมดเลย
อืม
แล้วทุกโน้ตที่ดีดออกมานี้คมชัด
ใช่ใช่
หนึบมือโคตร
เออคือเสียงมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันแบบโอ้มันดูเข้มข้นเสียงเข้มข้น
ใช่มันมันดูนวลนวลแต่ว่าไม่ใช่แบบนวลแบบเบลอนะแต่ว่าคือแบบมัน มันก็ยังชัดถ้อยชัดคำอยู่อะ
มีเนื้อ
มีเนื้อเออใช่ใช่ใช่
มีหนัง อ่า
มีเนื้อมากๆเลยใช่ครับ
ใช่มีเนื้อมากเลยเหรอ
ครับ
แบบ ครับผมก็อันนี้ก็คือ มีความมีเนื้อมีหนังให้เสียงที่ดูคมชัดมากๆครับแล้วก็
ฮะ
ให้ความรู้สึกเป็นกีตาร์ที่ เยี่ยม
หลายทิติ
เออ
ไม่รู้จะติอะไรจริง
ใช่อ่ะนี่เสียงคลีนผ่านไปดูเสียงแตกมาก โอ้โหเสียงแตกมาออกทรงเก๋า
เก๋า
จริงออกทรงเก๋าแล้วเสียงแบบแต่ละปิกอัพนี่คือแบบ พระเจ้าเหอะเสียงดีว่ะจริง
Overdrive คือผม ไม่อยากวางเลยอะแบบ
อืม
เออมันมันสุดจริงมันอาจจะต้องแบบเวลาที่เราจะควบคุม dynamic บางทีผมผมเล่นอาจจะดีดแรงมากๆบ้างอาจจะดีดเบามากๆบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตัวนี้ก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย volume มันตามมือเรามากๆใช่
อ๋อ มีมีความตามใช่ครับเพราะว่าอันนี้ความแรงของมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบเสียงมันดูเข้มข้นออกมาแล้วมันดูแบบชัดเจน
ใช่ ใช่คือแบบ
เออ
สั่งได้ดังใจอะแบบมือเราเบามือเราแรง
อันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่า Ibanez Andy Timmons
ฮะ
คลิปนี้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกีตาร์ตัวนี้ทำไมราคาสูงจังเลยหรือว่าอะไรยังไงแต่ผมบอกเลยนะครับว่า อย่างน้อยๆคุณก็ได้รู้จัก Andy Timmons แล้วคุณลองไปแกะเพลงเขาครับคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อตัวนี้
ใช่
แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เหมาะสมมากๆกับราคานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับนะเออ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ก็จบไปครับสำหรับ Andy Timmons ครับผมใครที่เป็นสาวก
ฮะ
Andy Timmons ก็มาจัดเชื่อผมเป็นกีตาร์ที่น่าสะสมและเสียงดีคุ้มราคามากๆก็ฝากไปด้วยครับสำหรับผมกับกันวิขอตัวลาไปก่อนดีกว่า
มาจัด ครับผม
จ้ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ